สามเหตุผลที่ทำให้คุณหยุดสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ หลายคนที่ก้าวเข้ามาสู่โลกออนไลน์ ต้องหยุดชะงัก เพราะอะไร เพราะอันดับแรกก็คือ คุณไม่ได้รักในสิ่งที่คุณทำจริงๆ แต่คุณเห็นคนอื่นเขามาลงมือทำ คุณก็อยากมาทำบ้าง แต่พอมาทำแล้วรู้สึกว่ามันยาก ว่ามันเหนื่อย มันเสียเวลา แล้วคุณก็ล้มเลิก หรือว่าทำแล้วมันไม่ได้รายได้ทันที ทำให้คุณท้อจึงเลิกทำค่ะ ข้อที่สองก็คือ คุณใส่ใจกับคนอื่น มีคนมาพูดว่าคุณทำ ทำทำไม ทำแล้วมันได้อะไร มันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น ทำแล้วคุณก็เหนื่อยเฉยๆ เสียเวลา ไปทำอย่างอื่นดีกว่า คุณก็รู้สึกว่า เออ มันเป็นจริงเหมือนที่เขาพูด คุณก็เลยรู้สึกว่าทำไปเสียเวลา แล้วคุณก็หยุดที่จะทำมันต่อไป เพราะคุณรู้สึกเหมือนที่เขาพูด คุณใช้คนอื่นมาตัดสินใจว่าสิ่งที่คุณทำนั้น มันเหมือนที่เขาว่านั่นแหละ และคุณก็ล้มเลิก แล้วคุณก็ไม่สนใจ แล้วก็ไม่อยากทำต่อไป ข้อที่สามก็คือ คุณไม่ได้ทำมันอย่างต่อเนื่อง แล้วมัน แล้วมันจะส่งผลได้อย่างไร เวลาคุณมีอารมณ์ที่อยากทำคุณก็ทำ ไม่มีอารมณ์วันนี้คุณก็ไม่ทำ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคนติดตามก็น้อยลง และทำให้คุณท้อใจ ทำให้คุณเหนื่อยที่จะทำต่อ นั่นแหละค่ะ คุณจึงล้มเลิกที่จะทำ ในการที่จะทำอะไรก็ตาม ถ้าเรามีใจรัก มีใจอยากจะทำ เพื่อส่งต่อความรู้ หรือคุณอยากจะทำด้วยความรู้สึกว่าคุณสนุก คุณมีความสุข คุณตื่นเต้น คุณก็จะทำมันต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าใครจะพูดยังไง คุณก็จะไม่ได้สนใจ แต่ถ้าคุณไม่มีใจรัก ไม่มีใจปรารถนา แค่อยากทำ เพราะว่าอยากจะได้เงินมา คุณเอาเงินมาเป็นหลัก หรือว่าคุณยึดว่าทำแล้วมันน่าจะได้อย่างนั้น ทำแล้วน่าจะได้อย่างนี้ แทนที่คุณจะคิดว่า เออ คุณทำแล้วคุณมีความสุข คุณทำแล้วคุณสนุก คุณก็จะไม่ล้มเลิก ถ้าคุณมีใจรัก และมีความสุขในการที่จะทำหรือว่าส่งต่อความรู้นั้น ถ้าคุณคิด เพื่อเป็นผู้ให้ให้ความรู้ให้ทำเพื่อจะแบ่งปันความรู้คุณทำเพื่อจะให้ สิ่งดีๆที่มีอยู่หรือว่าความรู้ที่มีอยู่ส่งต่อผู้คน คุณจะมีความสุขในการทำคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขและอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งในการที่จะทำสิ่งนั้น สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ให้เขียนว่าชอบนะคะ ครูถาจากเพจครูถา online Makeover สอนภาษาไทยและแรงบันดาลใจค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ